มาตังเดอะสตาร์ถูกอดีตคนดูแลคุกคามถึงขั้นจะทำสิ่งนี้ ไลฟ์สดแฉมาตังเดอะสตาร์ถูกอดีตคนดูแลคุกคามถึงขั้นจะทำสิ่งนี้ มาตังเดอะสตาร์ไลฟ์สดแฉอดีตคนดูแลหลังพบพฤติกรรมคุกคามพื้นที่ส่วนตัว จนชีวิตไม่มีความสุขและไม่อยากร้องเพลงอีกต่อไป หนักสุดถึงขั้นคิดจบชีวิตตัวเองจะได้ไม่ต้องเจอกันอีก กลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจกรณีของมาตังนับดาวหรือมาตังเดอะสตาร์สิบเอ็ดที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาเผยปมในใจหลังตกเป็นเหยื่อจากผู้ใหญ่คนเดียวกันกับสมายภารดาหรือสมายเดอะสตาร์แปดจนกลายเป็นปมในใจของตนมานานนับแปดปี ล่าสุดวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก มาตังเดอะสตาร์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าหลังจบการแข่งขันประกวดร้องเพลงรายการหนึ่งตนได้เป็นศิลปินฝึกหัดให้ค่ายเพลงนี้ ตอนนั้นแต่ละคนไม่ได้มีผู้จัดการเป็นของตัวเอง และด้วยความที่ตนเป็นคนต่างจังหวัดจึงมีพี่คนหนึ่งยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทั้งเรื่องเพลง สคริปต์เพลงและการแต่งตัวโดยที่ไม่หวังค่าตอบแทน ตนจึงไว้ใจเต็มร้อยมากๆ สำหรับเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนคือเมื่อตอนที่ตนเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย เริ่มมีความรักและพูดคุยกับเพื่อนตรงข้าม ซึ่งปกติถ้าจะทำอะไร ก็จะรายงานพี่เขาทั้งหมดเพื่อความสบายใจในฐานะที่เป็นคนดูแลเรา เมื่ออีกฝ่ายรู้ว่าตนคุยกับผู้ชายคนอื่น ตอนแรกก็ยอมรับแต่พอเวลาผ่านไปกลับไม่โอเค แต่ต้องบอกก่อนว่าตนกับผู้ชายไม่เคยนัดเจอกันนอกโรงเรียน เจอกันแค่ในโรงเรียน และมีอาจารย์รับรู้ ต่อมาเหตุการณ์เริ่มแย่ลงเมื่อพี่เขาเริ่มคุกคามพื้นที่ส่วนตัวเช็คมือถือว่าแชทอะไรกันบ้าง กระทั่งพี่เขามาหาที่โรงเรียนเรียกตนกับแฟนมาถามว่าจะเลิกกันไหม ก็เลิกกันแต่ก็ยังมีคุยคุยกันบ้าง พี่เขาก็เลยแอบมาดูที่โรงเรียนทำตัวลับๆล่อๆ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตนพูดนั้นเกินไปหรือไม่ ตอนนั้นอายุสิบห้าและรู้สึกแบบนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เรารู้สึกจิตตกมากๆ ถึงขั้นขนาดอยากจบชีวิตตัวเอง พ่อแม่จะได้สบายใจและจะได้ไม่ต้องเจอหน้าพี่เขาอีกด้วย ช่วงม.ปลายตนมีซ้อมวอลเลย์บอลเสร็จประมาณสองทุ่มพี่เขาก็เดินบุ่มบามเข้ามาจนเราตกใจ เพื่อเข้ามาชาร์จเราและทุกครั้งที่อีกฝ่ายมาส่งตนกับคอนโดจะต้องมีเวลาเคลียร์ใจหนึ่งชั่วโมง ซึ่งไม่รู้ว่าจะต้องเคลียร์อะไรทุกวัน นอกจากนี้เขายัง follow ไอ จี เพื่อนของเราทุกคน เพื่อดูว่าอยู่โรงเรียนเราทำอะไรบ้าง มาตังเสริมต่ออีกว่าคนนี้เป็นผู้หญิงเขาจะมาทำความรู้จักเพื่อนของเราทั้งหมด พยายามหว่านล้อมเพื่อนๆด้วยการเสนอบัตรให้ไปเจอดาราในช่องที่เพื่อนชื่นชอบ ตนเก็บเรื่องทั้งหมดมาตั้งแต่ม.สี่ พอพี่เขาเป็นคนมีตำแหน่งใหญ่ในค่ายดังกล่าวไม่ใช่ดารา เป็นแค่ผู้ใหญ่ในค่าย ซึ่งทุกอีเวนต์จะมีเขาไปอยู่ด้วย มีช่วงหนึ่งเราคบกับผู้ชายอีกคน ตอนที่จะเลิกกันก็มีไปกินข้าวดูหนัง พี่เขาก็ถามว่า แค่กินข้าวแน่นะ ซึ่งตอนเย็นเขาก็มารับเราพาเรากลับคอนโด พอไปถึงเขาก็จูงมือเราพาเราไปที่บันไดหนีไฟ แล้วหยิบมือถือให้เราดูภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่เรากำลังซื้อตั๋วและเดินเข้าโรงหนัง คือเขาไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดมาเลย เราแทบไม่อยากเชื่อสายตา ช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดมาตังนับดาวถึงกับปล่อยโฮออกมาหลังจากที่เริ่มเปิดใจว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตนที่ชอบร้องเพลง ไม่อยากร้องเพลง ไม่อยากไปงานอีเวนต์ เฝ้าถามตัวเองทุกๆวันว่าเมื่อไหร่ตูจะตาย ทุกวันนี้ยังคงคิดว่าไปตลาดนัดพี่เขาจะแอบมาดูไหมระแวงทุกอย่างไม่มีความสุขสักวันเดียว ถามว่าเขาทำกับเราเชิงชู้สาวหรือไม่ ไม่ใช่ แต่เขาคุกคามพื้นที่ส่วนตัวเรามีหลายเหตุการณ์ตั้งแต่ม สี่จนถึงม หก มันนานกว่าจะหลุดออกมาจากเขาได้ ซึ่งในช่วงท้ายของการไลฟ์สดมาตังยังเสริมอีกด้วยว่าก่อนจะออกมาพูด คุณแม่ก็โทรมาถามว่าจะออกมาพูดจริงหรือ ที่ตนออกมาครั้งนี้เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่พี่สมายเจอคือเรื่องจริง เพราะเป็นคนเดียวกันกับที่ทำกับตน ตามที่พี่สมายเล่าเขามาในคราบแม่ตัวติดกับเรามาก ถามว่าตอนนี้เขาอยู่ในค่ายหรือไม่ ก็ยังอยู่และชีวิตเขายังดีสุดๆ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงคำบอกเล่าจากมาตังเดอะสตาร์ถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เธอต้องใช้ความพยายาม และความอดทนอย่างมากเพื่อที่จะก้าวผ่านไปให้ได้ หลังจากนี้ต้องมาติดตามกันต่อว่าคู่กรณีที่ถูกเธอพูดถึงนั้นจะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงในฝั่งของตนเองบ้างหรือไม่